ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมส่งท้าย FC เข้านอน เข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญสำคัญเหรียญนี้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมเชื่อว่า FC ทุกท่านจะสัมผัสอยู่ทุกๆวันนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ชนิดราคา 5 บาท ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ด้านบนมีขอบเหลี่ยมบางๆอยู่นะครับ พลิกไปให้ชมด้านข้างมีฟันเฟืองถี่นะครับ ระบายสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูนะครับ พลิกไปชมด้านหลังนั้นประทับพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดประจำรัชกาลที่ 5 และจะเป็นพระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทย จารึกข้อความประเทศไทย พ.ศ. 2560 5 บาท เหรียญ 5 บาท ปี 60 เป็นอีกหนึ่งชนิดราคาที่ได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นปีที่เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ผลิตเป็นปีสุดท้ายนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ